กินอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาหมายสวยๆนั่นคือเกาะควายนาเราว้าเหยื่อพุทธคุณใช้โดยเนรคุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งหมวกปิวโอ้ยโดนอีกโดนอีกสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน มีตกกระสอบกระสอบขวดน้ำอ้วนกับทีมงาน เผ็ดๆเนาะ นั่นปาหนวดนั่น คุณอาร์ตและนั่นคุณท็อปนี่นี่คุณโจ้และผมคุณเจ๋งผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาหมายสวยๆนั่นคือ เกาะควายนาเรา เชิญทุกท่านสดับรับฟังได้เลยครับผม วันนี้มากับชุดคันยืม ตัวลอกเป็นไดว่าฟิเนส เวอร์พัน สาย ศูนย์จุดสี่ ไพโอเนีย และเหยื่อพุทธคุณใช้โดยเนรคุณ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีขอให้ทุกท่านโชคดี ตอนนี้มันสาหร่ายเยอะจัด อีกแล้วอีกแล้ว
นี่เหรอวะ เป็นรุ่นเหรอวะ เรื่องไหน
กินเหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อเอสเอ็
โอ้ย พูดอย่างนั้นสิ
เหยื่อเพิ่งลองทำดู เหยื่อเรียกขึ้นนี่แหละ
เหยื่อไข่เบี้ยวเปล่า
บอบอยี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 ขอท้องเลย
ไปไปไปดิฟอยู่
เฮ้ยพา
ภูพานนะ
พามากินเบริเออร์ ไปทดทดสอบ barrier ว่าจะมันจะเอาอยู่เปล่าไง
โอ้โห
ของเขาก็แข็งแรงดีนะพี่
โอ้
แข็งแรงดี
ของราชการบ่
ไม่หลุดขอบนะไม่หลุดขอบ ไม่หลุด แต่ถ้าไปโค้งข้างหน้าถ้าหลุดข้างหน้าก็เสียวเลย ดีมันหลุดถูกโค้ง โหดเกิน โหพี่มันไม่น่าหลุดหรอกมันหลุดได้ไงผมยังไม่รู้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีหมวกปิว เชื่อ โหดร้ายจัด
โอ้โห ของเท่
หาปลากระยากมาแย่งกันอีก
ว่าแล้วลากๆมามันหนักๆแบบนี้เนี่ย ของเท่
อุ้ยเออ
จะว่าจะปล่อยกระสูบตรงนี้จะปล่อยไม่ได้เลยตุยแล้ว
โดน
น้องตุยแล้ว
ซ้ำตำแหน่งป่า ออกนอกแล้วผมตีอ่ะ โหอมทั้งตัว เนี่ยอมทั้งตัว เหยื่อพุทธคุณใช้โดยเนรคุณ
โอ้โห
เนี่ย โอ้ ลมแรงปุ๊บปลากินปั๊บสวยๆ นี่ ใส่ใส่ทุ่งเงี่ยงก่อน กินอีกแล้วครับท่านผู้ชม มันอยู่กับคลื่นครับท่านผู้ชมฮะ โอ้ปล่อยเบรกหวานฮะท่านผู้ชมครับโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหถ้าคลื่นอย่างนี้ โอ้ กดกด
โดนแล้วเหรอ
โดนอีกแล้วข้างนอกเลยอ่ะ
ปลามันอยู่ข้างหลังมันอยู่ได้ไง
ใช่มันอยู่นู่นเลยอ่ะ
เรือเรือเลยปลาแล้ววะเนี่ย
เอ้ย โอ้ย ใช่พี่ตามตามสูตร ว้าเหยื่อพุทธคุณใช้โดยเนรคุณ กินสีใส ว้า บริบ อย่าว่าแต่สายหน้าเลยกิฟผมก็หายไปแล้ว โอ้ยคลื่นยังเบาอยู่ขอแรงกว่านี้ อุ้ย อุ้ยโดนอีกโดนอีก ที่เดิมเลยหันกลับมาหันกลับมา แต่ตัวเล็ก แนว แนวมองไปนู่นครับ มองไปป่ายูคานู่นไกลๆนู่นครับ หนึ่งแต้ม อยู่ตรงคลื่นใหญ่ๆนี่เลยพี่ มันเล่นคลื่นอยู่ เนื่องต่อเนื่องจังหวะต่อเนื่อง ครีมนี้ใช้ดีนะครับผม ขายครีมก่อน ไง นี่เลยพี่ ที่ที่เดิมเลย น่าจะ เออ
โอ้จริงๆมันไม่กินผมเลยนี่ กินไปเจ๋งกินเอากินเอาเลย
เจ๊มันคล่องแท้
โอ้สีใสครับสีใส
อือหือ สีเส โหกินไก่จัด
เจ๋ง
กินไก่จัด
ขนาดนั้นเลยเหรอเจ๋ง ไม่ตีข้างกันเลยเนี่ย
โอ้ยแต่ตัวมันเล็กมากนี่ดูดิ
หมานโม่
นี่ดูดิ แล้วมันกินเหยื่อนี้ได้ยังไงอะ ตัว กินอีกแล้วพี่
ดูเจอใส่เขาว่าเราเราใส่ใส่แบบเดียวกันเลย
แต่ตัวเท่านี้เลยโอ้ ตัวแบบเล็กมากอะ อืม สู้เก่งด้วยอ้าวติด ถ้าติดตัวอย่างนี้ก็เรียบร้อย จับตัวอยู่แล้ว เราจะบอกว่า จับตัวอยู่ อืม ถึงจะไม่มีตัวแต่ก็สงบดี โอ้ยมีอยู่ สุดสาย
จริงเหรอเจ๋ง
เออ
คันหมานด้วยนะเจ๋ง
เออจริง
คันนี้ได้แถวนี้เราเจ็ดโลงัดคนเดียวเลย
แต่ก็ไซส์นี้นะ เท่าตัวของกีเลย
หลังจากปลดปลานะครับตัวเมื่อสักครู่นะครับผมก็เงียบยาวเลยอากาศก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับคลื่นเริ่มไม่มีแล้วปลาก็หายเงียบเลยนะครับเวลาก็ประมาณเที่ยงแหละนะครับผมก็มาตั้งแต่เช้าประมาณแปดโมงนะครับปลากินอยู่ประมาณ
ก่อน
สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับผมก็คลื่นก็แรงมากๆนะครับ
โอ้ยแอคเท่หน่อย
ท้ายคลิปไปดูปลารวมกันนะครับปลาของพี่อาร์ตก็เต็มถุงเลยนะครับใครที่อยากมาแถวนี้ก็มาได้นะครับผมหมายนาเรานะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ร้านมอนสเตอร์ไว้ด้วยครับผม
อืม ใช่ป่ะ โอ้บซ้ำรังโฟมเจ๊แจงว่ะ รังโฟมนี้ยังบ่ปลดล็อกเลย
ลองโฟนที่แกงรังแตกอะไรว่า เขาย่างไปเห็นหัวใช่ป่ะ ย่างมานำกันอยู่บ่คือหลายแท้
วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แดดร้อนจัด
นี่ละเหมือนกับวันนี้ละ
ลมก็อย่างแห้ง
วันเสาร์นะใครอยู่
แล้วเจอกันใหม่ part หน้าฝากติดตาม MONSTER Fishing ไปด้วยนะครับ ไป